เลี้ยวขวาเข้าถนนอังสะครับ ถนนอังสะ ถนนอังสะถนนหงส์ สวยงามครับ เป็นถนนที่สวยงาม รถไม่ค่อยวิ่งด้วยครับ เส้นที่เขาเคยมาประท้วงกัน สมัย ถนนอังสะ เลี้ยวขวา เข้า พุทธมณฑลสายสาม มาส่งจักรยานไปเมืองกาญ ขนส่งพึ่งทอง แถวสายสามอ่ะแล้วก็มี นู่น มีสองที่ อันนี้เข้า เลี้ยวเข้าซอยห้า เลี้ยวเข้าซอยห้า สิบหกทับหนึ่ง แล้วก็ไปซอยหก แถวนี้เป็นขนส่งทั้งหมด แต่เริ่มย้ายออกไปสถานที่อื่นหมด โดนขับไล่ ทำให้รถติด ก็เลยต้องย้ายไปที่อื่น อันนี้ก็มา ขนส่งพึ่งทอง ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อเงี้ยเพราะรถใหญ่วิ่งเยอะ สมัยเมื่อก่อนนี้มานี่เข้าไม่ได้เลยนะรถติดยาวอะเขาก็เลย ขับไล่ไม่ให้อยู่สถานที่นี้ โดนฟ้อง บางเจ้าก็ไปหมดแล้วบางเจ้าก็ชะลอไป คือท่อระบายน้ำไม่มีเลยตันหมดแถวนี้ เนี่ยเมื่อก่อนทุกห้องเลยนะเป็นคนส่งแต่เนี่ยยกเลิก เลิกกันไปเยอะ ห้องเดี๋ยวนี้ก็ นี่แหละครับถึงแล้วครับพึ่งทอง นี่พึ่งทอง อยู่ขวามือ ถึงแล้วครับขนส่งพึ่งทอง สวัสดีครับ